สวัสดีครับ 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 เชฟๆๆๆๆวันนี้เชฟทำอะไรอ่ะวันนี้ครับเชฟจะมานำเสนอของโปรดเชฟเลย ซุปมะเขีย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 
แรก ต้มมะเขียก่อน ต้มมะเขียก่อน สูตรลัด คั่วพริกหอมกระเทียม สูตรลัดฮะ คือต้มให้สุก ให้น้ำมันเฮือดคั่วให้แห้งพอดีเป๊ะ ปลาดุกย่างจ้า เดี๋ยวเราแกะก่อนนะจ้า ที่ใส่จ้ะต้นหอมสะระแหน่ อะไรวะ ใบเลื่อย <laughs> พอน้ำแห้งเสร็จเราคราวนี้เราจะคั่วเอาสีเอากลิ่นความหอมเลยฮะ การที่เราใส่น้ำคือการเร่งรัดเพื่อให้ของมันสุกไวถ้าเราไปคั่วแห้งอย่างเดียวโอ้โหกว่าจะสุกพอดีไม่ได้แดกก่อน นี่ฮะเห็นไหมต้มสุกพอน้ำหาย แล้วก็สีเนี่ยสีก็เริ่มใกล้ได้แล้ว เตรียมของเรียบร้อยมาขั้นตอนแรกตำพริกกระเทียมหอมแดง ที่เราไปคั่วกระทะเมื่อกี้ หยาบๆนะครับเสร็จแล้วเราก็ใส่เนื้อปลาที่เราแกะเตรียมมาไว้ แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยจ้าน้ำปลาร้าจ้า น้ำปลาร้านัวๆใส่เยอะๆโอ้ยกลิ่นหอมเวอร์อะไรขนาดนี้แล้วก็ตามด้วยนี่จ้าซุปมะเขือมะเขือจ้าซุปมะเขือมา
จานเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผม ซุปมะเขือนี่เป็นอาหารคลีนหนึ่งอย่างที่ผมชอบมากชอบที่สุดแล้วกินแค่2อย่าง กินกับผักสด กับ ไก่ ผัดน้ำเปล่า เนี่ยแค่เนี้ยเราก็ได้แล้วฮะเมนู อาหารคลีนตอนนี้ที่เชฟ กำลังกินอยู่ แต่วันนี้กินสายไปหน่อย นี่กี่โมงเนี่ยบ่ายแล้วมั้ง ก็จะได้กินแต่ละมื้อ อร่อยครับเชฟไปแล้วนะ